แอดมาได้ค่ะอันเนี้ยค่ะชื่อเขา search ได้เลย
เออ อินสตาแกรม
อันนี้ค่ะชื่อร้านเขาด้วย
อันนี้เป็นชื่อร้านของคุณฮายาชิอ๋อที่วางแก้ว
ที่วางแก้วค่ะ ใช่แล้ว เป็นชื่อร้านเขาด้วยค่ะ
น่ารักเนาะ
เนาะ medaka
เข้าไปอีก
黒い、メダカがね、
อืม
อันนี้เป็นงานที่คุณฮายาชินะคะ
ใช่ใช่ใช่
ทำอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่
อันนี้ท่านได้แบ่งปันให้เรารู้นะคะ ว่างานที่โน่นทำอะไรบ้างเนาะ เห็นไหม อาจจะต้องถ่ายในลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> อันนี้อีเวนต์
อีเวนต์
เออ
で、メダカをね、
อันนี้คุณฮายาชิเอามาฝากนะคะ
เออ๋อ อาหารค่ะเอ
อาหารเลี้ยงตัวนี้เหรอ
PSB のご飯。
PSB อาหารของ PSAV ค่ะ เป็นอาหารของ PSB
ทุกคนนี่คืออาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ <laughs> เท่มาก
これ全部プレゼント。
เสร็จเขาบอกทั้งหมดเดี๋ยวเขาให้นะเดี๋ยวเขาจะอธิบายค่ะ
โอ้โห คือจริงๆแล้วอ่ะคุณฮายาชิอ่ะทำจุลินทรีย์ PSB อยู่แล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ได้นำเอาอาหารเลี้ยงเชื้อ หัวเชื้อ แล้วก็ความรู้มาฝากแคทด้วยนะเหมือนกับคนทำจุลินทรีย์ด้วยกันมาเจอกันนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลย
2リットル。
คุณฮายาชิกำลังให้น้องบาสเขียน
これを
ภาษาไทยบอกสูตรการทำจุลินทรีย์นะคะ
100cc。
เพื่อ ให้แคทเอามาทดลอง
100 cc ね
ทำที่ประเทศไทยนี่อาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ
入れてね。
ที่คุณฮายาชิเอามาให้
100、200
うん、はい。
で、これを 100cc。1で作ったやつを 100cc。
はい。と、水道ですね。
ค่ะ
ครับพอดีคุณฮายาชิบอกว่า จุลินทรีย์ red กับ EMK red K EMK นะฮะ น่าจะ ตัวจุลินทรีย์เนี่ยตัวเดียวกันแต่ว่าจะอาจจะแตกต่างกัน
อือฮึ
สูตรอาหาร
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะถ้าพูดถึงว่าจุลินทรีย์เนี่ยน่าจะตัวเดียวกันนะฮะ
เป็นไปได้ค่ะ เป็น
ครับ
ไปได้ในที่นี้ก็คือ
แล้วก็
ถ้าแหล่งน้ำเดียวกัน
อืม
ถ้าเราใช้แหล่งน้ำเดียวกันทำก็เป็นไปได้แต่ถ้าเราใช้คนละแหล่งอย่างถ้าน้ำจืดกับน้ำทะเลเนี่ยคนละแหล่งละ จุลินทรีย์ก็จะเป็นคนละตัวคนละกลุ่มคือมันมีหลายสายพันธุ์นะคะในไทยจุลินทรีย์มีหลายสายพันธุ์มาก
してもほぼ一緒なんですよ。でも、この人はレッド K と EMK ってものすごく区別をしてるんですよ。
แดงซาวข้าว น้ำซาวข้าว
ไม่ใช่เลเค
ใช่
เลเคจะない
โอเค
これ
อันนี้
อันนี้ฟรีใช่ไหมอันนี้
ที่
これこれเอาเล่นเส้นอกเล่น これはレเค
น้ำซาวข้าว
洗うの多め洗ってるの水多め
น้ำซาว
多めご飯の
ได้นะคะโดนัทมีโปรโมชั่นนะคะวันนี้ซื้อ
ทีนี้จะสาธิตการขยายหัวเชื้อสูตรนมถั่วเหลือง
6 ชิ้นฟรี 6 ชิ้นเลยนะคะ
はい
ในราคา 186 บาทเลยนะคะจากปกติ
ปกติแล้วต้องให้เน่าก่อน
372 บาทนะคะ วันนี้ลด
เน่า
本当は
พิเศษเลยค่ะซื้อ
ให้เน่าในที่นี้คือ
6 ฟรี 6 นะคะ
封鎖なのね本当は。
แวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ
คลายฝา คลายฝาแล้ววางไว้ในร่ม7 วัน
うん。
ต้องอธิบายด้วยนะ พอมันเน่ากลิ่นมันเริ่มเน่าแล้วเราก็เท
匂いは悪いなったら入れて、
腐ってから？
そうですね。
แล้วก็ตามด้วยนี่
これからこれ。
แล้วก็ตามด้วย
ごめん、それ何の水？
อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำ
น้ำฝนเนาะ
อันนี้เป็นน้ำประปาที่บ้าน
普通です。普通水。
ทิ้งไว้7 วัน
水道。
そうはい。
ใช้น้ำประปาได้
でもก็คือออกมาจาก水道แล้วก็วางข้างนอกก่อนใช่ไหม水道ですけどでもね一週間ね。
กินโดนัทสวัสดีค่ะแวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะโดนัทจัดโปรโมชั่นนะคะ
มันเป็นน้ำที่อยู่
ซื้อ 6 แถม 6 เลยจ้า
ในถังกลางแจ้ง
โดนัท 6 แถม 6 นะคะ
日光したから。
แวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ 12 ชิ้นเหลือ
ที่ทำคลิป เผื่อไว้ให้แล้ว
186 บาทเท่านั้นนะคะ
สำหรับการทำหัวเชื้อสีเขียวให้มีในแหล่งน้ำเยอะๆ
โดนัทเราจัดโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 6 แถม 6 เลยค่ะ
ก็คือเราจะวางไอ้เนี่ย ในแดดที่เป็นครึ่งวันเท่านั้น
日光は半日、
เราจัดโปรโมชั่นนะคะ
うん。
日光は半日。
ฉลองเปิดสาขาใหม่นะคะโดนัทซื้อ 6 แถม
คลายฝาไว้คลายฝาไว้อย่าปิดสนิท
6 นะคะ
この感じですね、閉める。はい。
あ、
แวะเข้ามาดูกันก่อน
คลายไว้หลวม
固く閉めないの？
ได้นะคะโดนัทซื้อ 6 แถม
ใช่
6 เลยจ้ะ
ๆวางไว้ให้โดนแดดแค่ ถ้าโดนช่วงเช้าก็คือครึ่งวันแล้วแดดมันก็จะไปของมันเอง
日光ね、朝から12時までくらい。
ห้ามโดนทั้งวัน
うん。
แล้วมันจะกลายเป็นได้ทั้ง สีเขียวและสีแดงขึ้นอยู่กับปริมาณจุลินทรีย์ที่อยู่ในแหล่งน้ำแล้วก็ตัวที่เราเอามาขยาย
うん。
ก็คือตัวเนี้ย เข้มข้นมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันได้อาหารเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีเขียวก่อน แต่ถ้าในแหล่งน้ำที่มีจุลินทรีย์จากธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย
อืม
พอได้หัวเชื้อเข้าไปเนี่ย เหมือนมันจะไปสู้กันอะตัวไหนแข็งแรงที่สุดก็จะออกมาเป็นสีนั้นก่อน
อืม
งงไหม
งงอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ชื่อแคทค่ะ แคททำจุลินทรีย์ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมให้เข้าไปติดตามที่ sakura medaka นะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ
大丈夫です。